สวัสดี FC ทุกท่านครับพี่น้องแฟนคลับแฟนช่องพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เจ๊เอี้ยงชาแนลและก็คนล่าฝันครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้นำพาแฟนคลับแฟนช่องมาตามตัวเลขแนวทางพ่อเพชรโค้งสุดท้ายฟันธงแขนแขนให้พี่น้อง FC ไปพิจารณาเอา มักนำเพิ่นเกิดจากเอานำเพิ่นนั่นตัวพี่น้องบ่มักก็เบิ่งเพื่อความบันเทิง ไปสักตัวเพราะว่ารูปแบบแนวทางของพ่อเพชรงวดนี้ แขนเป็นแขนพี่น้องเลขบ่หลายตัวครับ น้อง FC ก็ลองไปพิจารณาเอา จะเริ่มก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจท่านทีมงานครับพี่น้อง FC เนาะ รูปแบบแนวทางก็มีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาล่ะ หลังจากงวดที่ผ่านมาหลุดไปวันนี้บ่แน่บ่นอนได้อพี่น้อง FC ทุกท่าน รูปแบบแนวทางของพ่อเพชรอาจจะปัง อาจจะ ฮือฮากลับมาฮือฮาอีกรอบมันก็เป็นไปได้เบิดเด้อพี่น้อง FC เนาะเพราะว่าแนวทางเนาะรอบที่แล้วเพิ่นให้หาสาม รอบที่ผ่านมานะให้หาสามมันออกหาสอง รอบนี้ก็มาลุ้นกัน ว่ารูปแบบแนวทางของพ่อเพชรจะออกมาตรงจิตตรงใจบ่ ก่อนอื่น ผมเราไปจากครับพ่อเพชรครับพี่น้อง FC ครับตามแบบไปครับ ก่อนถอยออก
สุดท้ายแล้วบ่
อ้าวสุดท้ายได้มื้อนี้
มาตก เตาโก้แหละ
เออจังได๋ครับว่าเต่าโก้เนาะบัดเนาะ
เตาโก
เป็นมาจังไดเต่าโก้นี่
ตกเอาเนาะ
อืม
เป็นจังไดล่ะที่ไปที่มา
ฝันจังไดพ่อเพชรฝันจังได
ครับ
เอาฟังหน่อย
เอ้ยเลข
ต้องวัดอะไรว่า
บ่หลายเด้
เออ
มันมาเขียนบอกเนาะ
เออ
ตั้งแต่ วันพระแล้ว
ครับผม
ไปจุดธูป ขอ นี่ล่ะขอเจ้าที่เจ้าทานเพิ่นนี่ล่ะ
อืม
ขอเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นนี่ล่ะ
ครับ
ที่ไปที่มายังไงก็จะไปขอถูกถูก
ห่วยมันเป็นนี่หลายเด้
อืม
นี่หลายก็อยากได้เงินไปปลดหนี้
เอาจังๆกันได้สิ
เออขอ อ่ะของวดนี่งวดที่ท้ายปู่ก็
โอ้
เอ้าเพื่อที่ของหมดสุดท้าย
โอ้จังสั่นเลย
เออ ของวดนี้ขอจังๆเลยเด้งวดสุดท้ายเลยเด้อเนาะ
อ่ะ
แต่ต่อไปสีบ่ขออีกเนาะแล้วแต่สิให้
โอ้
งวดต่อไปสิบ่ขออีกขั้นบ่จำเป็น
ขอแล้วแต่เพิ่นสิให้
โอ้
แต่ว่างวดนี้น่ะ
อ่า
ขอแน่
อืม
เอองวดนี้ขอแน่ขอ โชคขอลาภ
ปลดหนี้แน่ว่าต่อไป
ให้ลูกให้หลานได้ปลด หนี้ปลดสินเนี่ยมันคือ ทุกข์คือยากแท้แต่ดอก
อื
โอ้คือโพดเหรอติ
เออก็เลยไปจุดธูป36 ดอก
โอ้จุดธูปกลางแก้ง36ดอก
ขอ ผ่านแม่นางธรณี
เออ
เออ ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน
โอ้
14 ชั้นบาดาล
เออ
ขอเพิ่น ขอเจ้าที่เจ้าฐานเพิ่น
อืม
เออ
เพิ่นก็เลยไปเข้าฝัน
โอ้
โอ้
ยามมื้อคืน
เออ
ครับผม
มีผู้ชายผู้หนึ่งผู้เฒ่าแล้วล่ะเพิ่นก็เลยมาโปรดมาผายติ
เออ
ก็เลยมาเขียนให้ เอาอยากได้อีหลีบอกเบิ่งสิเขียนให้ ตั้งแต่เกิดมาอายุ 72 ปีแล้วบ่เคยบอกเลขผู้ใดจักเทื่อแล้ว
โอ้
โอ้
เออ
ถ้าพัดเกิด
เออ แล้วก็มา เอากระดาษมา ปากกามา เขียน สั่นโดดๆ ดาวๆ ดอกผู้เฒ่าเนาะ
ในฝันน่ะสิ
ในฝัน เขียนให้ 130
เออ
นั่นล่ะ ที่นี่ มื้อนั้นยามเช้ามาปลาก็มาพอดีเนาะ
เออ
มาแจกเขา หาเฮงหันบ่ได้มา
เออ
กับจันเนี่ยเนาะ
อ๋อ 130 เนาะ
เออ 130
อายุ 72 ปี เพิ่งเขียนเลขให้คนครั้งแรก
อายุเพิ่นได้ 72 ปีแล้วเพิ่นว่า
ก็เลยเขียนให้ครั้งแรกเป็น 130
แม่น บัดที่นี่พอออกอากาศไปแล้ว
เออ
ยามมื้อแลงมาฝันอีกเด้บัดนี้
เด้
โอ้
โอ้
ฝันอีก ว่า <coughs> มีผู้ชาย มีผู้ชายผู้หนึ่ง
อือหือ
แต่เรารู้จักกันกับเราอยู่
เป็นคนรู้จักกัน
แต่ว่าเราเสียแล้ว
โอ้ ครับผม
เราเสียแล้ว
พูดง่ายๆ ว่าตายแล้วนะครับน้อยซี่ครับ
เราเนื้อมาก้อยสู่กิน
โอ้โห
โอ้
ก้อยเนื้อสู่กิน พากันนั่งซด นั่งคุย นั่งซด
โอ้
ซกเล็กเสยพุ้นแหล้ว
โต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 
ผู้ที่เล่ามานี่ เอาเนื้อมาก้อยสู่กิน ในฝันเด้
เออ
ลาวอายุได้ 46 ปี
โอ้
ตอนลาวเสียนะ
โอ้
หั่นล่ะ
ผู้นี้ติ
แม่น
โอ้ อายุ 46 ปี
แม่น อายุลาวได้ 46 ปี แต่ว่าผมถามลาว ลาวบ่ปากเลย
อ๋อ
ถามลาว ลาวบ่ปาก คนก็หลายๆ เด้ล่ะ มาอยู่
มากินนำกัน
เออ มากินนำกัน แต่ว่าที่แน่ๆ ก็คือนั่งกินกับลาวล่ะ
อ๋อ
นั่งซดกับลาวน่ะ
เอาไว้กินกับเราสองคน
ครับ
หันหน้าใส่กัน
แม่น เอฟซีมา
เอา อย่าฟ้าวมาเด้อครับ ดูไว้ก่อน เห็นบ่
มา
เอา เพิ่นว่าหยังเมซี่ เพิ่นซื้อของ
บอกมาซื้อของบอก อ๋อแล้วแป๊บนึงนะครับเด้อ
อ๋อ
เอาสักครู่
อยากได้หยังเอาเลยครับผม
อืม
อายุ 46 ปี
อ่า
อืม
46 ปี
อืมอ๋อ
นะ
นะ
มันมีเท่านี้ล่ะเลข
เด้
ครับเพิ่นบ่ได้เขียนเลขให้อีกเด้
เด้
แม่นเอาเลขนี่ล่ะ
เอา46อ่ะ เขียนปะ อ๋ออ่าครับผมพอเปลี่ยนเป็นกับเปล่านะครับเนาะพอดีแขกมาพอดีเลยอืมอืมอ่าว่าเขียน46ดิ
ที่หกคือบ่
ก็แจ้งว่าพ่อนเขียนนะเขียนเอา46 ปี
คนมาก้อยเนื้อสุกินผู้นี่
แม่น
ผู้เพิ่นเสียไปแล้ว
แม่นตอนที่เราเสียนั่นเราอายุได้46 ปี
อ่า
อ๋อเอา46 ปีครับ FC ครับผม
คือสิแม่นแล้วมั้ง
หมายว่าฟันธงเลยเนาะฟันธงโค้งสุดท้ายครับ FC ครับผม อายุ 46 ปีมาก้อยเนื้อสู่กินเด้อครับเด้อ FC ครับ
จากกันไป20กว่าปีละ
โอ้
บ่เคยฝันเห็นจักเทื่อ
เพิ่งฝันเห็นนี่มาเอง
แม่น
บัดมากินข้าวกินน้ำนำกันเลย
แม่น
46นี่ติ
อืม
เออ
อืม
เอา
กลับหัวได้บ่เพชร
ฮะ
กลับหัวได้บ่
46 49ก็กลับเอาเนาะ
กลับเอาเอง
กลับบ่เย็นเลยติ
กลับเอาเอง
ผู้ใดมัก <coughs> ผู้ใดมัก9กับ6
อ่า
พี่น้องกลับหัวนั่นเด้อสำหรับว่า
ครับ
น้องเสียหามันออกมาเพิ่นเกี่ยงภาษีว่าเออมีแต่46ภาษีว่า
เออ
กลายเป็นน้องแน่พี่น้อง FC ภาษีว่าบ่บอกอีกละ
เอาฝาก
เอาครับ
ครับผม
มาฮอดมาถึง FC สุขุสุขคนเนาะ
ครับผม
โชคหมานหมาน
โชคหมานนำด้วยนำกันเนาะ
สุขคนครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับ